พ่อใหญ่เสียหมอบ ปลาตัวใหญ่นั่นบ่เอาดอกเสียศักดิ์ศรี อยู่ใน ทันละไปขึ้นในเจ้าดอก เสียศักดิ์ศรีบ่เอาดอกมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบันที่ดิปันพูดแล้วครับผมปันพูดแล้วของแท้เด้อบาดดิปันพูด
แกงแกงใส่น้ำไม่สมเนาะ
เออเอ้ยปันพูดครับผมมือนี่ของแท้นี่มือนี่เอาแท้นี่มือเนี่ยเฮ้ยนี่ครับปันพูดแล้ว นี่นี่นี่ปันพูดครับผมเอา ปันกันไปกันมากอะจักไผเป็นไผละมือเนี่ยของแท้ตำกันละมือเนี่ย
มาใส่นั่น
<laughs> จังเป็นจังครับผมจังเป็นจังว่าไงเจ๊หมอบเจ้าเสียวจักโลมือนี่
บ่บอก
<laughs> เอา มันว่ามันเดี๋ยวรู้เรื่องครับผมนี่เหยื่อเด็ด
ก็ยี่หลีตัวงามเนาะ
นี่เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ด คักคักคัก โอ้ย ได้เด้อปูเอ้ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง สัวเสียวขึ้นได้แปะสามนาทีครับ บัก ใส่โล่ครับ เพีย กำบ่หุ่มครับ น่าจะเป็นเหยื่อปูครับผม เหยื่อปูของไงเสียหมอบ นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อ จิ้งหรีดไปถาเล่าครับ ปลาก็สิเก็บกลับขึ้นไปครับ <laughs> เอาผลงานผลงานเพิ่นต้องเฮาเทเสื้ออยู่แล้ว นี่ครับ อยู่ใต้หญ้าครับผม ของแท้ครับ พอถึงโลกก็หน่อยครับตัวนี้ ตอนผมยังมาใส่เบ็ดเป็นเหยื่อปูนะครับผม ก็ใส่เหยื่อปูไว้ เหยื่อกิริดผม เหยื่อกิริดมาแล้วครับผม ตัวงามครับเอามันมันครับผมเหยื่อกิริดนะ นี่ครับ ใส่เสร็จ ย่างวนเบิ้งครับ ก็ได้มาหลายตัวอยู่ สี่ตัวหาตัวคนละ <laughs> กับปลาของไงตัวหนึ่ง ไปนอกของไงเลยดิ หลังหลังนั่นเจ้าได้เปลี่ยนเหยื่อปูไว้บ่
เอ๊ะ
หัวมุมอะหัวมุม
อยู่เจ๊ๆมุมๆเลย
เออไปหันหัวมุมไปหันไหม
อยู่เทือนเนี่ย
เออที่แรกมีหัวมีปูมันบ่
เออเนี่ยกิริตเด้อ
บ้านนี้เจ้าเปลี่ยนยี่กี่ใช่บ่
เออ
นั่นล่ะนอกของไงนั่นเบิ่งคักๆนั่น
ว่า
ปลาเจ้านี่นั่น <laughs> เนี่ย นอกของไงบ่ไงเสียหมอบมา เขาไงอันยำก็ขึ้นมาไปไงตื้อ ได้บ่ ไล่ขึ้นใส่ใส่เบิ่งผลงานไล่ขึ้นกันนะ ป๊า ตัวไล่ขึ้นคือได้หลายแท้ <laughs> โพดแล้วโพดแล้ว โอ้มันนอกของไงมากคือกันวะ
ว่ามันโจรเลย
โอ้ <laughs> เว้ยมันใส่อยู่น้ำกันเนาะพอกันนอกมาเลยคือกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันนอกของไงคือกันเลยเว้ย โอ้ของแท้เลยวะ
ได้ก็เฮ็ดกินรวดเนี่ย
ว่าคอยกันนอกของไงกันนะมาเบ็ดบ่ใหญ่เสียหมอบ
กูไปพ่อเบ็ดมาหัว ว่าไดคือนักเลี้ยงแต่ว่าอยู่
โอ้มาออกของดอกมันตัวใหญ่นั่นน่ะ มาเด้อพี่น้อง ย่างปลาครับ นี่เต้รอบสองเอาเบิ่งกันน่ะเต็มของคือคือเก่าบ่
โอ้ยแจ้งแล้วบาดนี้
โอ้คักแท้
ต้องหันเสมอ
<laughs>
ของแท้เลย
เห็นบ่เนาะ โอ้ ไปถึงหม่องคักเลยวะ ปอตัวงัดบักโลมาอีกแล้ว ได้หอดปลาดุกโอ้คักคักคัก ว้าคือมาเนี่ยพวกนี้
มันมันขึ้น มันขึ้นบ่
แต่
โจกเอามันนอนเรียงๆอยู่ซื่อๆอยู่ไหม
คักคัก โอ้ ไปอีกไปอีก กินเขาแล้วไปอีก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เสียบไม่ได้เสียบตัวผู้ไว้ทำเด้
เกี่ยวยังกับตัวผู้ตัวแม่เหรอ
มันจังเรียนดีว่ะตัวผู้
อ๋อจัง
มันแข็งไหม
มันจังกิดิงกิดิงกิดิงบ่
เออ ตัวผู้มันเรียนดีเลย
โอ้ยได้ ตึงๆมาสองครับอือ
ไม่เห็นว่าพี่
เหี้ย สองตัวนี้โลกวัว นอกนั้นก็ลูกปลาพันปลาครับเออมัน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  คักคักคัก ต้องเจ้าของไปว่าขันได้สองตัว
มันอยู่ไกลก็ว่าถือสิ
เออ
ไม่ไกลก็ว่าถือ
เออ จังเป็นจังจังเป็นจัง
จังเป็นจัง
โอ้ คักคัก พี่น้องมาเด้อครับผมสุกแล้วเด้อ หวาน โอ้ ใหม่เนี่ยนิดนึง
ย่านกับปลาผู้อื่นล่ะครับ
อืมเฮ้ยอันนี้ปลาผมนี่นี่
นี่
เฮ้ย
เธอบ้านนั่นนี่เลย
ปลาไงสิเอาไห่ขึ้นอยู่ดอก
นี่แล้วแล้วแต่ ล้นกระจอกเลย
มันมันกระจอกลักปลานี่
อยากลืมอยาก
ใส่ประกอบอย่างดี
ไป อืมแน่กว่าเห็นบ่เนี่ย้
เฮ ย
เครื่องล่างนึงหรอก
มา
กำไรกันสิ
แต่มันกินเหรียญ
พี่น้อง โอ้
ให้กล้องเขาอ่ะ
ของแท้
แล้วกล้องมาไหมสอ
จวด จวดบึ้มจวดบึ้มอื้อหือ
ไม่นั่งนั่งเดี๋ยวก็คือยังเตียงหน่อยนะ
คักเลยวะ แต่ยังไงมันเพียงหน่อยนี่ละดูนี่ เออนี่ละ โอ้ทำให้
นั่งรถนะ
ไปอยู่หันแล้วมันดังไฟว่าไร
นั่งรถเจ้าคมท่านกับว่อนพัน
ยังถือปลาก็น้อยสองตัวข้างยุกหนาผมนี่ดิ มันดินอะไร
หน่อยก็นี่ได้รักเมื่อคืน ก็พระอาจารย์ ตำหง <laughs> เก็บหมด
เมื่อคืนนี่มัน
ไปเตียนย่อยซักเป็นไหนคือวะ
เห็นสวบเทียนึงมา ตัวนึงเห็นหัวตัวย้อนไป จักเรียนหนี้ไปทางไหน
เอามาติดเบ็ดตอนนั้นจี
บ่คือ นี่แต่ว่าเห็นบ่เป็นก็บ่จักดอก
เกียดตายเลย
ท่านไม่ไพ่จี
ว่าได้เกียดเป็นเนี่ย
มันดัก
อืม
ไม่ไพ่จีขั้นน่ะ
อืม นกนก
มันคือว่าวันมูลอกกันเบ็ดลอกกัน
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง ฮะ คุณครับขี่ตะเวนกำลังขึ้นครับผม ก็หลังจากมื้อคืนนะก็ บ่หมานครับผมสำหรับผมเนาะ กับอ่าใหญ่เสียหมอบกับบ่หมานครับ ใหญ่เสียหมอบก็ได้ปลาใหญ่ตัวหนึงแล้วนอกนั้นก็ปลาน้อยสองสามตัวครับ ก็หมาน ตะใหญ่ตื้อครับ ก็ถือซะว่ามาเอาบรรยากาศครับผม บรรยากาศใส่เบ็ดกินข้าวทงครับผม เมื่อคืนมีหมู่มีพวกหลายๆคนก็ ถือว่า ได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่งครับผม ใส่เบ็ดกินข้าวปลาเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งยามเช้าครับผมหายามเช้ามีแต้มเพิ่ม ให้พี่น้องได้รับชม บ่แน่เด้ยามมื้อเช้าอาจสิคือเรือขี่หลีอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง <laughs> ไปครับ มาแล้วพี่น้อง ดินตัวๆอยู่เมื่อกี้ นี่ นี่ เตรียมเรียก อ่ามีเตรียมอยู่ดอกเว้ยพี่น้องเอ้ย ไงเสียหมอบ มันว่าย่างมื้อเช้า
ไม่ยักตัวไหม
นี่ดีนะ
เออกูว่าเน้นหนักหรอกปลากูเน้นหนักคือเสียง
ไปตื่นเลยย่ามเช้า
โอ้ยขาดคอเก่า
โอ้ ไปถึงหมองคักแท้ เต็มของอ่างยากเลย นี่บักโลอีกแล้ว
มันหลุดหรือได้รอ เนี่ยตัวบ่ทัน
โอ้
ยกขึ้นมาก็ได้ละ
เต็มของอ่างยากแล้ว
มีแต่ปลาตัวงามเลย
โอ้บักโลกว้าปลาใหญ่คือเหลือหลายแต่วะ ลงมาเรื่อยบ่
ลงไปใส่มันบ่กินเบ็ดมึงเนาะมึงใส่
อ๋อมันเรียกกินเบ็ดคนแม่นบ่
เบ็ดทองคำเนาะ
โอ้
ตั้งมาทองทองคำฝังเพียบบาท
ห้วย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 มันสิได้เปลี่ยนเบ็ดทองคำคือพ่อใหญ่แล้ว
เอาทองคำฝังเพียบบาทเนี่ยเนื้อฟ้ายังมีฟ้าเลย
นี่ครับเบ็ดทองคำ
ด้วยดิ
เบ็ดทองคำขาของใหญ่สำหรับเหยื่อกิริตโอ้โห ของแท้อีหลีว่ะ อ๋อ
เศร้าเศร้า
เศร้า
บ่เว้ากับขี้เหลียดเด้อบาด
เอาเพิ่นใส่มันคือได้อยู่คั่น
กูว่าใส่อีกแล้วเป็นไผใส่กระซัง
รอบ รอบ ก่อนกลับบ้านเนี่ยพ่อใหญ่
ใส่คือกัน
ได้แบบนี้เลย โอ
ได้ผู้รอบวะ
้
แสดงว่าเขามันมันมันบ่ นี่นี่ก็ยังยังยังมีเสียงอยู่เลย
มันบ่มีคนใส่เงี้ยขี้หลีจักเสียทางนั้น
อืมพี่น้อง
นี่ก็มี
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซั่นนี่แหละครับผมบ่หมาน บ่หมานสำหรับผมนี่แต่ว่าไงตื้อหมานอยู่ครับน่าสิได้ปลาหาหกโลอยู่แต่ละรอบ รอบละโลสามโลสี่โลเนาะ โอ้
โลกลัว
สองสามตัวตัวใหญ่ๆก็คักแล้ว พอใหญ่เสียหมอบ ปลาตัวใหญ่นั่นบ่เอาดอกเสียศักดิ์ศรี อยู่ใน ทันละไปขึ้นในเจ้าดอก เสียศักดิ์ศรีบ่เอาดอก <laughs> เอาคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับนี้ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ ย่านได้ใส่ย่านได้เศร้าใส่เบ็ดไปหาใส่หนูดีกว่า ไปหาตั้งกล้องหนูเหรียญจักคลิปก่อนพี่น้อง